น้องๆ คะ พี่อ่านข่าวเจอค่ะ ว่าเดี๋ยวนี้พืชผักผลไม้ รวมทั้งน้ำดื่มและน้ำแข็งที่เราทานกันอยู่ทุกวันถ้าไม่ระมัดระวังในการเลือกซื้อหรือว่าเลือกทานแล้วก็ เราอาจจะทานอาหารที่มีเชื้อโรคปนเปื้อนเข้าไปได้ ซึ่งเป็นอันตรายมากนะคะ แต่ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไง ว่าอาหารที่เรากำลังจะทานนั้น มีเชื้อโรคปนเปื้อนหรือไม่ วันนี้พี่ก็เลยจะพาน้องๆ ไปทัศนศึกษากันที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ ซึ่งที่นี่เขาจะมีวิธีการทดสอบทำให้เรามั่นใจได้นะคะว่า อาหารที่เราจะทานเข้าไปนั้น มีความปลอดภัยเพียงพอหรือไม่ และน้องๆก็ยังสามารถทำได้ด้วยตนเองด้วยนะคะ ฟังแล้วเริ่มน่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเราออกเดินทางไปที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กันเลยค่ะ
ถ้าเราเริ่มออกเดินทางจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือสสวท ไปตามถนนสุขุมวิท เลี้ยวเข้าถนนอโศกมนตรี ขึ้นทางด่วนทางพิเศษศรีรัตน์ ลงที่ถนนงามวงวาน จากนั้นเลี้ยวซ้ายที่แยกแครายเข้าถนนติวานนท์ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนหลวงวิเชียรแพทยาคม เข้าสู่กระทรวงสาธารณสุข และก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยสาธารณสุข 4 เราก็จะถึงกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ แหล่งเรียนรู้ในวันนี้ของเราแล้วค่ะ
และตอนนี้พี่ก็พาน้องๆ มาที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้ว เดี๋ยวเข้าไปเรียนรู้ด้านในกันนะคะ ตามพี่มาเลยค่ะ